สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของพิธีกรครับว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้างนะครับโดยวันนี้ผมดีใจมากเพราะว่าได้ไปทำงานเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ของ Maurice Lacroix ที่เป็น Aikon Skeleton กันด้วย วันนี้ผมก็เลยได้ใส่ Maurice Lacroix X กับปอนรีวิวมานะครับเราจะไปทำงานกันที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็เลยมาอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนที่ผมไปทำงานพิธีกรงานอีเวนต์เนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอะไรอย่างไรกันบ้างแล้วนาฬิการุ่นใหม่ สวยขนาดไหนครับไปที่เชียงใหม่ครับ เมื่อกี้เราไปกินข้าวแล้วก็ไปคาเฟ่กันมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมครับ ก็จะมา brief script กัน คือจริงๆ แล้วเนี่ยผมจะให้นอนด้วยนะ แต่ว่าพรุ่งนี้มีงานก็เลย ได้แค่แวะมา brief script ที่นี่ ดูบรรยากาศกันที่โนโวเทลเชียงใหม่ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้หนาวอย่างที่คิดไว้นะครับ ไปเราไป brief script กันต่อดีกว่า ผมว่าใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะในการ brief script แล้วก็ปกติเนี่ยก่อนที่จะเริ่มอีเวนต์ใช่ไหมสมมติอีเวนต์เริ่มหกโมงผมก็จะไปเตรียมตัวประมาณสักสี่โมงก็มีเวลา brief script ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ซ้อมคิวประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานเปิดตัว Maurice Lacroix รุ่น Aikon นะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้เปิดตัวในเชียงใหม่กัน เพราะว่าตอนนี้ตลาดในภาคเหนือค่อนข้างจะมาแรงมากนะครับ ก็เลยมีโอกาสมาเปิดตัวที่นี่ครับ โดยรุ่นที่จะมาเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่น สามสิบเก้า มิลแล้วก็ สี่สิบสอง มิลที่เป็น skeleton ด้วย ยังไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนนะครับ เราจะเป็นคนกลุ่มแรกเลยที่ได้เห็นกัน ผมว่า skeleton เป็นรุ่นหนึ่งที่เป็น iconic มากๆ ของทาง Maurice Lacroix กันด้วย แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถทำราคาที่เป็น skeleton เนี่ยในในนาฬิกาสปอร์ตที่เข้าถึงได้ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าวันนี้จะมีคนมาเยอะแค่ไหน เพราะว่าเห็นว่าวันนี้มี collector จาก Maurice Lacroix เนี่ยก็มากันหลากหลายท่าน แล้วก็มีกลุ่มคนที่รัก Maurice Lacroix ในเชียงใหม่เนี่ยมากันเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานครับ ถึงงานแล้วนะครับ Maurice Lacroix Iconic Moments in เชียงใหม่นะครับ ก็เวลาที่เรามาถึงงานปุ๊บเนี่ยเราก็จะ มาดูจุดลงทะเบียนก่อนเนาะแต่วันนี้ผมเป็นพิธีกรก็ไม่ต้องลงทะเบียนไปดูข้างในกันเลย ก็ในงานก็จะมี เป็น backdrop ให้เราถ่ายภาพนี้ก็มาก่อนงานก็ยังแบบไม่ได้มีไฟไม่ได้มีอะไรแบบนี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก ในร้านก็เริ่มมีพี่ๆสื่อมากันแล้ว แล้วก็ มีนาฬิกา skeleton ให้ดูกันด้วยนะครับ ผมพาทุกคนไปดูนาฬิการุ่นใหม่ด้านในกันดีกว่า ก่อนเราเข้างานนะครับไป wrist check กันหน่อยใครใส่อะไรกันบ้างผมใส่ Maurice Lacroix นะครับ Aikon X กับปอนรีวิวนะครับ สวยมาก ใครยังไม่มีรีบไปซื้อนะครับมีเต็ดด้วยอ่ะวันนี้อยู่กับพี่โอด้วยนะครับพี่โอสวัสดีครับผมเดินชนเปียโนเลย
เอ้ย ประมาทขนาดนั้นเลย
ตื่นเต้นตกใจพี่โอนี้ใส่อะไรมาครับ
ไทเทเนียมครับ
อุ้ย
ของจริง ของจริง พัด
ไทเทเนียมก็จะเบามาก
พัด พัดครับ ผมบอกเลยว่าพัดเนี่ยมีความคุ้นเคยและรู้จักกับ Maurice Lacroix Aikon ในความเป็น steel มาตลอด ผมบอกเลยว่าอันเนี้ย
ใช่
คนละเรื่อง นี่อีกมุมหนึ่งเลยนะ
ผม ผมไม่กล้าจับเลย ไม่ชอบความรู้สึกนี้
พอจับปุ๊บ เออเนี่ยเห็นไหม
มันเบามากเลยอ่ะ
ใช่ จะรู้สึกว่ามัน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 แต่มันไม่ใช่มันไม่
เฮ้ย
solid นะ มัน solid ด้วยความเบา
ผมกำลังจะพูดว่ามันรู้สึกเบา
อืม
แต่ว่ามันไม่รู้สึกว่าเบาเป็นพลาสติกอ่ะ
เออ มันแบบไม่ได้แบบกองแกงอ่ะ เออว่างั้นเถอะ
โอ้ยสวยสวยสีเทาด้วย
จริงๆผมโอเคมาก
อันนี้สี่สิบสองสี่สิบสองอ่า
สี่สอง สำหรับตัวผมเองนะ steel สี่สองนี่คือตกกระป๋องเลยตอนนี้มันมันหนักแล้วจริง
สี่สิบสองมันหนักจริงๆ แต่ว่าอันนี้
ผมผมต้องเปลี่ยนสายยางกับสี่สองอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
นี่ ขอแอบขโมยขึ้นข้อหน่อยเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเนี่ย หล่อมาก ๆ เลย จริงจริงแล้วก็ที่ผมชอบมากที่สุดคือความที่สีมัน
เฮ้ย
contrast กันไม่ต้องใช้สีเยอะ ๆ นะความเอาแค่ความด้านกับความเงาของไทเทเนียมเกรดสองกับเกรดห้าเนี่ยมาเจอกันก็พอ
อ๋อ อันนี้ดูตรงสายนะ
อ่า
เงาวิบวับเลยทีเดียว
ตรงพ่นทรายเนี่ยเป็นเกรดสองแล้วก็ตรงขัดเงาเนี่ยเป็นเกรดห้า
โอเค
ฉะนั้นมันก็เลยสร้าง contrast ด้วยตัวมันเองไหมไม่ต้องไปทำอย่างอื่นให้มันลึกซึ้งเลย
สวยมาก ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับ
อ่าเฮ้ย
<laughs> ขอบคุณครับพี่โอครับ
ไม่เอากองใบเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ผมตัวเปล่าได้ผมไม่ติดครับ โอเคขอบคุณครับพี่โอมาอยู่กับแก๊งสาวๆกันบ้างดีกว่านะครับนี่ฝั่งนี้ สวัสดีครับพี่ป่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ป่วยนะคะ จาก Unlockment ค่ะ
ครับผมพี่ป่วยใส่อะไรมาครับวันนี้โชว์กล้องหน่อยฮะ
ค่ะ โชว์นะคะ ค่ะ วันนี้ใส่ Aikon X Benzilla ค่ะ
นี่โอ้โหสีสันสวยงามมาก นี่โซเอาอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โหมีไฟด้วยมีไฟด้วย สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อยค่ะจากเอ่อ คิว พี นะคะ วันนี้มากับไอคอนค่ะ สีสันสดใส
วันนี้สาวๆใส่สีสันสดใสทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเรามาแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้เนาะเราก็ต้องแบบว่า
อ่า
เพราะว่าอย่างจริงไอคอนน่ะมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งควอตมีทั้ง
ใช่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 
auto
ถูกต้อง
สำหรับผู้หญิงอาจจะแบบว่าใส่ควอตในบางเวลาจะง่ายหน่อยเราไม่ต้องเวลา
ง่ายหน่อย เบาด้วย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เคนจาก Revolution ครับ ไอคอนสีม่วงครับ
โอ้นี่ สีแบบ
ไทเทเนียม
เดือดมาก
เป็นผู้ชายสีม่วง
อุ้ยสีมันแบบโดดเด่นมากเลยเนาะ
ใช่ครับ บางมุมมันก็คล้ายๆสีชมพูเหมือนกัน
อ่าแล้วเบาไหมครับไทเทเนียม
ไทเทเนียมเบาเบามากครับแต่ว่าแต่ว่าเอ่อข้อดีคือรู้สึกว่ามันเป็นไทเทเนียมที่มีความ
น่าโดนน่าโดน
solid แข็งแรง
ครับ
ไม่ไม่แบบไม่โกร่งโกร่งไม่แบบ
ไม่กองแก๊ง
ใช่ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณนะครับพี่เคนขอบคุณครับ
สวยมากครับ ครับผมครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งคนที่เป็น เอ็ม แอล Club Founder นะครับ
ครับผม
วันนี้ใส่อะไรมาครับพี่อาจครับ
วันนี้ใส่ Masterpiece ครับ Chronograph
โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นนะอันเนี้ย คือ Masterpiece ก็จะเป็นคอลเลกชันที่มันอยู่ค่อนข้างจะแบบ upper หน่อยของ เอ็มแอลอะไรเงี้ยโอ้โห
ใช่พิเศษนิดนึงของเอ็ม แอล ครับ อายุเป็น สิบ ปีแล้วล่ะ
นี่นี่ขอขอโชว์ชัดๆหน่อยนะฮะ
อ่า
มีความพิเศษยังไงบ้างครับรุ่นนี้
ก็เป็นเครื่อง chronograph นะครับ แต่เป็นเครื่อง chronograph ที่แบบเป็นเอ่อ in-house สมัยเก่าครับ
อ๋อ
ก็เป็นไขลานซึ่งปกติ
โอ้
เอ็ม แอล ไม่ค่อยได้ทำ
ใช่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 
ครับดูดังในอดีตครับ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว
อยากให้เอากลับมาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่อยากให้เอาอยากให้เอากลับมาเพราะว่ามันมันค่อนข้างพิเศษนิดนึงครับ
เนาะ ขอบคุณพี่อาจด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอีกหนึ่ง
ยินดีครับผมครับ
founder นะครับ
ครับ
วันนี้คุณเอกครับ
ครับผม
คุณใส่อะไรมาครับ
วันนี้ใส่เบนซิล่ามา
เอ้ยทุกคนดู
นี่
โอ้เรือนนี้สวยแหละแล้วแบบ
เป็นเป็น signature เรือนหนึ่งเลยของ เอ็ม แอล เนาะนะครับ
วันนี้หลายๆคนใส่มาเหมือนกันนะ อันนี้ถ้าปรากฏการณ์ออกมาปุ๊บโซเอาอย่างเร็วเลย
ใช่ คืนแรกก็ร้อยกว่าเรือนแล้วอะ
โอ้โห
ที่เปิดตัวดีไซเนอร์เองด้วย ซึ่งเป็น street artist
ของคนไทย
คุณเบนซิล่าคนไทยใช่
โอเคนะครับ ก็ใครสนใจไปหาซื้อข้างนอกแล้วกันในช็อปไม่มีแล้ว
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่เอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอ็ม แอล ขับ founder อีกหนึ่งคนนะครับ อีกสองท่านเลยแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ใส่อะไรมาครับพี่อรุณครับ
ครับผม Pontos S Driver ครับ Limited Edition Bronze Limited ห้าร้อย เรือน
มีความพิเศษยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ดำน้ำได้ สามร้อย เมตร
อ้าวโหเคยลงไปถึงสามร้อยเมตรหรือยังครับ
นาฬิกาไปแล้วแต่คนยังไปไม่รอด
<laughs> ครับผมพี่จ๋าแล้วครับ
เอาพี่จ๋าพี่จ๋า
ของพี่จะเป็น Summer Edition ค่ะ เป็น Limited Edition อีกหนึ่งเรือน อันนี้เป็นอ่าสามสิบเก้า มิลนะคะ
อ๋อ
อ่าผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดี สีสันสดใสฟรุ้งฟริ้งค่ะ
เหมาะกับวัยใสๆแบบพวกเรานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกหนึ่งท่านนะครับที่ปกติเจอแต่ใน YouTube ฟังแต่เสียงนะครับ วันนี้ได้เจอตัวเป็นแล้วคุณบอสวิมลท่าแพนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บอสนี้ใส่อะไรมาครับ
Middle East ครับ ตัว สี่สิบสองมิล
มันมีความพิเศษยังไงบ้างอะเห็นตัวอักษรมันก็แตกต่าง
ตัวนี้พิเศษคือที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือว่าตัวอักษรเนี่ยมันจะไม่
ขอโชว์กล้องหน่อย
ไม่เหมือนแบบทั่วไปอะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำมาในในตัวหนังสือเลขอาหรับแบบเนี้ยครับ เรือนนี้ก็จะเป็นเรือนหนึ่งที่น่าจะเป็นเรือนที่จับต้องได้ที่สุดละ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อแล้วตัวเลขข้างในก็เป็นอาหรับด้วย
ใช่อาหรับหมดเลย
ว้าวโอเคขอบคุณนะครับ
อ่า ครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับพี่เต้นะครับจาก Maurice Lacroix นะครับผมใส่อะไรมาครับ
ตัว iconic ของทางแบรนด์นะครับ ตัว flagship ครับ Aikon Automatic สี่สิบสอง มิล
อืมแล้วก็เป็นหน้าน้ำเงินด้วย
นะครับนะ ใช่ครับผม
สวยอยู่แล้วใครๆก็แบบชอบหน้าน้ำเงินของ Maurice Lacroix อยู่แล้ว
ครับ ก็ตัวนี้วันนี้ใส่ rubber strap เนาะเป็นสี cool grey จะได้แบบดูสร้างความ
อืม
contrast
มันจะแบบไม่ได้ขาวมากนะ
ใช่ครับจะมันจะมีอมเขาเรียกว่านะ
เทาๆน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับ
ควันบุหรี่อะไรประมาณนั้นครับใช่ครับ
งานวันนี้ของเราเป็นการฉลอง ห้าสิบ ปีด้วยแล้วก็เป็นการเหมือนมาเปิดตัวนาฬิกาที่เชียงใหม่ครั้งแรก
ถูกครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเรามีกลุ่มลูกค้าที่เชียงใหม่หรือภาคเหนืออยู่พอสมควรเนาะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยจะจัด activation ที่นี่มาก่อน แล้ววันนี้เป็นโอกาสอันดีนะเพราะเรามี partnership ร่วมกันกับตัวแทนจำหน่ายก็คือคุณบอสวิมลท่าแพมาเปิดตัว Aikon Automatic Skeleton สิบสอง มิล
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันด้วยนะครับสวยงามมากเลยอ๋อเห็นไปแล้วเมื่อกี้พาไปดูมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในงานครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจะเริ่มงานนะครับผมก็มาเตรียมความพร้อมข้างเวทีก่อนปกติก็ใช้เวลามาสักสิบนาทีสิบห้านาทีประมาณนั้นก็มาทวนสคริปต์นะครับซึ่งเวทีของเราวันนี้ชิลมากจริงนี่คือเวทีนะครับนี่เรานั่งคุยกันตรงนี้เลยผมมีมากจริงก็ตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับคือเหมือนเป็นแบบ Maurice Lacroix Family ครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับงานเปิดตัว Maurice Lacroix Aikon Skeleton นะครับก็วันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังการทำงานพิธีกรงานอีเวนต์นะครับแล้วก็ได้พามาดูนาฬิกาสวยๆกันด้วยก็ได้ชอบ Maurice Lacroix ก็อย่าลืมแวะไปที่เกสรที่ชั้นสองด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ